สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถ Audi คิว สาม กันนะครับ ติดตั้งฟิล์มไฮคูบียองกันนะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้ง รอบคันเป็นเบอร์ หนึ่งห้านะครับ เป็นบียองหนึ่งห้านะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้ก็เป็น เข้มนอกสว่างในทัศนวิสัยในการขับขี่ดีนะครับ ตัวบียองก็เป็นตัวท็อปของทางไฮคูนะครับไฮคูบียองตัวนี้ก็เอาเคลมว่าบล็อกรังสีผลิตได้ค่อนข้างสูงแล้วก็กันร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง แบรนด์ชั้นนำนะครับไฮคูบียองเนื้อฟิล์มใสเคลียร์ละเอียดนะครับ ออกอมสีฟ้าสบายตานะครับตัวนี้ ด้านนอกเบอร์หกสิบนี่ให้ความเป็นส่วนตัวสูงนะครับ ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ ตัวไฮคูบียองเบอร์หนึ่งห้านะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ ติดตั้งรอบคันก็กำลังดีเลยนะครับ สู้แดดบ้านเราได้สบายนะครับ สงกรานต์นี้ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงนะครับ โทร ศูนย์ แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม หกศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ขอบคุณลูกค้าที่ ใช้บริการกับทางศรีนครินทร์ฟิล์มนะครับ ขอบคุณครับ